วันนี้คาใจ
อืม
มีผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งคุณผู้ชมคงเห็นแล้วแหละ
อืม
คือพูดกันตามตรงภาษาชาวบ้านคือปากแซบมาก
ครับ
เพราะเห็นบอกคาอยู่ที่ปอยเปตป่ะ
ใช่อยู่ปอยเปตครับ
แล้วก็ลงคลิปในทำนองที่เหมือนกับบอกอะไรนะปอยเปตก็ไม่ได้โดนถล่มคนไทยที่อยู่นี่ก็ไม่ได้บอกถูกทำร้าย
อ่า ใช่บอก
ทำไมข่าวเหมือนกับเอาไปลงกันอันนี้ผ่านแอปป่ะเนี่ย
อ่า
ผ่านแอปใช่ไหม
ก็น่าจะมีบ้างเพราะดูอมชมพู
เนี่ยเขาคุยอะไรนะทำไมวันนี้คนเนี่ย
คือ
กันหนำเละเลยวันนี้
เหมือนเขาก็นั่งอยู่ข้างถนนนะเหมือนคล้ายๆหน้าร้านเขาเองที่เขาประกอบธุรกิจอยู่ฝั่งปอยเปตแล้วปรากฏเขาก็นั่งเหมือนเพื่อนอัดแล้วเขาก็นั่งข้างแล้วก็พูดว่าเนี่ยเหมือนปอยเปตก่อนหน้านี้มีข่าวว่าถูกถล่มยับเละเทะไปหมดแล้วคนไทยถูกไล่ทำร้ายถูกไล่กระทืบซึ่งเขาก็เลยวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าโหข่าวก็ไปปั่นกันเกินไปไอ้ที่บอกว่าไปถูกทำร้ายไล่กระทืบไม่มีหรอกก็ยังอยู่ปกตินี่แหละแล้วเขาบอกว่าคนที่เนี่ยกัมพูชานะมีทั้งคนดีมีทั้งคนไม่ดี แล้วคือเขาก็พูดแบบบางทีภาษาที่เขาใช้พูดเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนิดนึงจนกระทั่งบางคนไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าเขาเนี่ยเป็นคนไทยซะเปล่าแต่เหมือนแบบ เหมือนไป
ไม่สำนึก
ปกป้องเขมรอะไรเงี้ยอ่า
แล้วใช้คำบอกว่ายืนยันว่าทหารไทยทำประชาชนเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบ
อ่า
ไอ้คำนี้แหละคนก็บอกเฮ้ยทหารไทยกำลังจะเอาคืนแผ่นดินแล้วตัวเธอเองเป็นคนไทยใช่ป่ะ
อืม เป็นคนไทยครับ
แล้วไปอยู่กัมพูชาแล้วทำไมพูดทำนองนี้อ่ะฟังเสียงบางช่วงหน่อยดิที่คนกำลังพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
หมาถ้า
ปอยเปต เป็นขี้เถ้าแล้วใช่ไหม
มีแต่ขี้กูนี่แหละขี้เถ้าไม่มีหรอก ออกข่าวเวอร์มาก
เออ
สื่อไทยก็โจมตีเก่ง ตัวกูเท่าหมาถ้าปอยเป็ดเละกูเละเป็นขี้ก่อนแล้วกูจะบอกว่าตอนนี้คนไทยก็ยังอยู่สบายดีไม่มีใครเขามานั่งไล่จับตัวคนไทยไปเป็นตัวประกันหรือ เนี่ยอยู่ เที่ยวซกซกซกทุกวันยังไม่เห็นทหารสักคนเลยจ้าจะบอกว่า อีพวกที่อยู่ในกะลานะอีเก๋ๆที่บอกว่าลงเลยปอยเปตลงเลยปอยเปตมึงไม่คิดว่าถ้าเกิด ไทยยิงมาปอยเปตแล้วฝั่งไทยจะไม่ได้รับความเสียหายบ้างหรอกูก็พูดในฐานะคนไทยนะกูจะบอกว่า อะไรที่พวกมึงไม่รู้อ่ะบางทีอะสักแต่ว่ามีอินเทอร์เน็ตหาความรู้กันบ้างก็ได้อย่าแต่พิมพ์พิมพ์พิมพ์เป็นนักเลงคีย์บอร์ดโตๆกันแล้วอย่าโตเพราะกินข้าวอย่าเฒ่าเพราะเกิดนานเด็กมันจะถอนงอกเอา คนที่มาทำคนไทยที่มาทำงานที่นี่ไม่จำเป็นต้องเป็นสแกมเมอร์กูจะบอกให้
นี่ครับเปิดร้านตัดผม นี่
งานขาวก็มี
ปอยเปตก็ยังใช้ชีวิตปกติครับไม่ได้ เละเหมือนขี้เถ้า
มีแต่ขี้กูนี่แหละที่เละ
เหมือน ข่าวที่ไทยโจมตีไม่เหมือนนะครับ
อยู่ จะบอกว่า
นี่ปกติ
ทุกที่อ่ะแม่งมีขาวเทาดำหมดแหละ
ลูกค้าดัดผมปกติ
ที่ไหนอ่ะ มันก็มีขาวเทาดำมาหมดแหละกูเห็นนะก็มีแต่อีพวกแก่ๆนั่นแหละที่พิมพ์ว่าระเบิดลงเลยระเบิดลงเลยปอยเปตถามสักคำแก่มาจนจะลงกันอยู่แล้วไม่รู้หรอว่าโลกเนี้ยไม่ว่าจะประเทศไหน มีทั้งคนดีคนชั่วมีทั้งงานสุจริตไม่สุจริตทั้งนั้นแหละ เอาเวลานะที่มานั่งพิมพ์จากเป็น creator มือใหม่เหลือเกิน ลูกหลานดูแลบ้างก็ได้ ไม่ต้องมาเป็น creator มือใหม่ลงแฮชแท็กเอาเวลาไปนั่งดูสภาพชีวิตตัวเองหรือว่ามีกินหรือยังรู้ดีเรื่องคนอื่น
เออ
แต่เรื่องลูกหลานตัวเองอะรู้มั่งหรือยังว่า
เอาประมาณนี้เอาประมาณนี้เดี๋ยวไปฟังใน
อืม
Army Military Force เพราะกำลังจะบอกว่าคือเธอเองก็ยืนว่าปอยเปตปกติ
ครับ
แล้วเนี่ยที่ข่าวไปลงเละเนี่ยเขาก็ต้องเละก่อน
อืม
คือต้องบอกก่อนนะไอ้เรื่องนี้จริงๆเนี่ย มันไม่ได้พุ่งเป้าไปหาน้องคนนี้นะแต่มันคือคนไทยที่เป็นสแกมเมอร์และอยู่ในตึกที่เขาบอกเขาออกไม่ได้แล้วโดนจับขังแต่เอาแหละจะด้วยอะไรก็ตามเธอเปิดร้านทำผม
อืม อืม ครับ อืม
แล้วเธอก็เรียกแขกซะเหลือเกินเนี่ยนะฮะล่าสุดวันนี้เราเริ่มต้นเขาอยู่ในสายใช่ไหม
ครับ อยู่ในสายแล้วครับ
คุณอะไรนะ
มาเฟียครับ
ชื่อนี้เลยเหรอ
ชื่อน้องมาเฟียสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
มาเฟียได้ยินเสียงชัดเจนนะ
ได้ยินค่ะพี่พุทธ
มาเฟียถามจริงนะมาเฟียรู้ใช่ไหมว่ามาเฟียเรียกแขกไว้เยอะมากตอนนี้
ทราบพอสมควรค่ะว่าปากตัวเองเรียกแขก
<laughs> ถามจริงมาเฟียกล้ากลับประเทศไทยไหมอันนี้คำถามแรกมีคนดูถามกล้ากลับไทยไหมตอนนี้
กล้าค่ะ กล้าค่ะ
ไม่แล้วสิ่งที่มาเฟียกำลังพูดเนี่ยคือมาเฟียกำลังจะสื่ออะไรคือมาเฟียโกรธแทนเขมรหรือโกรธอะไรยังไงมาเฟียไหนขอให้ชัดๆหน่อยดิ
หนูไม่ได้โกรธแทนใครนะคะพี่พุทธหนูแค่อยากจะเสนอในมุมมองของหนูเพราะว่าตัวหนูเนี่ยอยู่ที่ปอยเปตแล้วหนูก็มีสื่อโซเชียลที่หนูลง การทำงานของหนูหรือหนูอัดคลิปวิดีโอเล่นกับแฟนของหนูซึ่ง หนูอยู่ที่นี่มา3 ปีหนูอะลงคลิปไม่ว่าจะลงคลิปอะไรก็ตามจะมีคนไทยบางคนนะคะหนูย้ำว่าบางคนที่เขามาคุกคามในพื้นที่ส่วนตัวของหนูโดยการที่ทักแชทมาด่า
อืม อืม
เป็นระยะเวลานานทักแชทมาด่ายันพ่อยันแม่ลามถึงบุพการี
เออ
อืม
หนูก็เก็บมาจน
อืม
ล่าสุดก็มีทักมาอีกซึ่งหนูก็คนคนหนึ่งอะค่ะพี่พุทธมีความอดทนเหมือนกันซึ่งหนูก็แค่อยากจะเผยแพร่ในมุมมองของหนูว่าในปอยเปตเนี่ยมันไม่ คนอาจจะมองภาพลักษณ์ปอยเปตว่ามีแต่สแกมเมอร์แต่หนูก็อยาก
อืมอืม อืม
ให้มองในมุมอีกมุมนึงว่า
อืม อืม
คนที่มาทำงานในปอยไม่จำเป็นต้องเป็นสแกมเมอร์หรือสายเทาเสมอไป
อืม ไม่เดี๋ยวถามมาเฟียหน่อยแล้วที่เขาทักมาด่าเนี่ยเขาด่าเรื่องอะไร
อีสแกมเมอร์อีทุนจีนเทาเปิดร้านบังหน้าอีนู่นอีนี่สาบแช่งยันพ่อแม่บอกว่าให้พ่อแม่มึงตายโหงนู่นนี่นี่นั่น
อืม
อืม
ไม่แต่เวลามาเฟียพูดเนี่ยคนไทยเขาจะรู้สึกไงมาเฟียไทยแท้ป่ะถามเดี๋ยวถามก่อน
ไทยแท้ค่ะ
ไทยแท้มีบัตรประชาชนไม่ได้หนีเข้าเมืองเขานะ
มีค่ะมีหนูมาถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างค่ะพี่พุทธ
เดี๋ยวก่อนแล้วมาเฟียสะท้อนเนี่ยที่มาเฟียเราบอกว่าอะไรนะเช่นที่บอกว่ายืนยันว่าทหารไทยเนี่ยทำอะไรก็ตามมันไม่มีผลกระทบหรอกคือยังไงทำไมมาเฟียพูดอย่างเงี้ย
อืม
ที่หนูจะสื่อก็คือทุกครั้งที่หนูจะคุยกับคุณแม่
อืม
หนูจะคุยกับคุณแม่ตลอดว่าเรายังเชื่อมั่นในทหารไทยว่ายังไงทหารไทยไม่โจมตีหรือทำร้ายพลเรือนหรือประชาชนอย่างแน่นอน
อืมอืม อืมจะสื่อแบบนี้
บางคนอาจจะไปตีความใช่ค่ะบางคนอาจจะไปตีความว่าหนูพูดไปทำนองนู้นไปทำนองนี้หนูเข้าใจได้ค่ะพี่พุทธเพราะว่าคนเราต่างคนต่างมุมมองต่างความคิด
อืม
มันเหมือนกับมาเฟียพูดแล้วเหมือนปกป้องเขมรน่ะจนคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันปกป้องเขมรเกินไปอันนี้มาเฟียต้องรู้นะว่าตอนนี้คนไทยเนี่ยเอาพูดกันตามตรงส่วนใหญ่คือไม่พอใจฮุนเซนไม่พอใจทหารเขมรอ่ะมาเฟียรู้ใช่
อืม
ค่ะ
ไหม
ส่วนนั้นได้ยินข่าวมาบ้างค่ะแต่
มาเฟียรู้ไหมมาเฟียรู้ไหมว่าคนไทยไม่พอใจฮุนเซนรู้ไหม
ก็ทราบข่าวมาค่ะเพราะว่าหนูก็ดูสื่อข่าวก็รู้ค่ะ
รู้ไหม มาเฟียพอใจฮุนเซนไหม
หนูขอไม่ตอบดีกว่าค่ะพี่พุทธเพราะว่าถ้าหนูตอบไปเนี่ยผลกระทบตัวหนูเต็มๆแน่นอน
อืม
อันนี้เข้าใจแต่ประเด็นก็คือมาเฟียก็เข้าใจคนไทยใช่ไหม
หนูเข้าใจทั้งคนไทยและคนที่นี่นะคะหนูว่าสิ่งที่หนูสื่อออกไปหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคน คนอื่นอาจจะมองว่าหนูเข้าข้างฝั่งนี้พูดเอาใจฝั่งนี้แต่หนูรู้สึกว่าการที่หนูพูดออกไปเนี่ยหนูจะสื่อว่าที่ไหนก็มีทั้งคนดีทั้งคนเลวหมดค่ะพี่
เอางี้เดี๋ยวพี่ถามมุมกว้างเลย
ใช่
คือมาเฟียเองเนี่ยน่าจะรู้เพราะมันมีคนไทยที่อยู่ปอยเปตและตึกอยู่ตึกสแกมเมอร์ซึ่งพวกพี่เป็นสื่อพี่ก็เคยคุยกับคนพวกนี้แล้วเขาออกไม่ได้จริงๆแต่เหมือนกับมาเฟียบอกเฮ้ยที่นี่มันปลอดภัยมันเหมือนกับมันไม่มีอะไรเลย
อืม
นี่ไงฮะคนก็เลยบอกเฮ้ยคุณน่ะไม่เข้าใจหรือเปล่าว่าสถานการณ์มันมีจริงๆสแกมเมอร์ที่ติดอยู่ในปอยเปตแล้วเขมรมันไม่ให้ออกแต่มาเฟียก็มาอีกมุมนึงบอกว่าที่นี่มันปลอดภัย
อืม
มันปลอดภัยเฉพาะมาเฟียแต่มันไม่ปลอดภัยกับพวกคนไทยคนอื่นอันนี้มาเฟียรู้ไหมเนี่ย
ทราบค่ะแต่สิ่งที่หนูจะนำเสนอก็คือถ้าคุณมาถูกกฎหมายไม่ได้มาทำอะไรไม่ดีอ่ะยังไงคุณก็ปลอดภัยอยู่แล้วค่ะ
โหการันตีอย่างนี้เลยเหรอแสดงว่ามันไม่มีการแบบแบนคนไทยมีไหมเอาบอกพวกถูกกฎหมายก่อนมาเฟียมีไหม
อืม
อ่ะไม่มีค่ะไม่มีใครทำร้ายใครนะคะพี่
ไม่มี เอาเหรออันนี้ฟังไปอีก
อืม
จริง
มุมหนึ่ง ไม่มีแบบเอาเงินไทยไปซื้อของไม่เอาไม่รับเงินไทยมีไหมมาเฟีย
อืม
ไม่มีค่ะ
เอาเหรอ
เขาบอกพวกถูกโกงราคาช่วงนี้บอกว่าเวลาคนไทยออกไปซื้อข้าวซื้อของแล้วแบบแพงกว่าปกติเพราะว่าเขาไม่ชอบคนไทยอันนี้มีไหม
จากที่ในมุมของหนูนะคะพี่คือตอนนี้เรื่องการขนส่ง การขนส่งมันค่อนข้างยาก พอขนส่งนำเข้ามาเนี่ยราคามันก็จะเพิ่มสูงขึ้นราคามันก็จะปรับไปตามนั้นอย่างคนที่นี่เขาไปซื้อของเขาก็ยังบ่นกันเลยว่าพอช่วงสงคราม ข้าวของทุกอย่างแพงขึ้นหมดค่ะไม่ใช่เฉพาะคนไทย
แต่ แสดงว่าราคาก็คือแพงแต่ว่าไม่ใช่คนไทยแล้วต้องขายแพงถูกป่ะมาเฟีย
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วมาเฟีย
บางอย่างก็ยังถูกอยู่ค่ะกับข้าวอะไรบางอย่างก็ยังมีบางร้านที่เขาขายราคาปกติอยู่ค่ะ
เออ อืม เดี๋ยวก่อนถามมาเฟียนิดนึงคือมาเฟียอยู่ที่นั่นน่ะเอาจริงอ่ะผมเข้าใจถามเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวมาเฟียไม่ปลอดภัยแต่ประเด็นก็คือมาเฟียรู้บ้างไหมว่ามันมีคนไทยเนี่ยออกไม่ได้จริงๆเพราะไปอยู่ในรังสแกมเมอร์มาเฟียรู้ไหม
อืม
ถ้าจะให้พูดในมุมของหนูคือซึ่ง คนเราอ่ะมาอยู่ที่นี่เราเลือกเองได้ค่ะพี่อืย่างที่ข่าวสื่อออกไปว่าพอคนไทย
อ ม
กลับไปก็จะพูดว่าตัวเองเป็นเหยื่อ
อืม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 
ถูกหลอกมาทำงาน
อืม
พี่ ต้องมองมุมกลับด้วยค่ะว่าคนที่มาทำงานที่นี่เราเลือกเองได้ว่าเราจะเดินไปทางไหนไม่มีใครสามารถที่แบบว่า
อืม
คุณอยู่ดีๆเดินเข้ามาหน้าด่านปอยเป็ดปุ๊บโดนจับไปทำสแกมเมอร์โดนขังเลยไม่มีหนูว่าทุกคนเลือกเองได้ค่ะแล้วก็ส่วนมากที่จับขังเพราะว่า ก็มีข่าวออกอยู่เนืองๆใช่ไหมคะพี่พุทธว่า
อืม
อืม
คนไทยบางคนหรือคนจีนคนสัญชาติอื่นบางคนเขาก็มุดมาทำตามช่องทางธรรมชาติ
อื
ซึ่งเขาเลือกเองแล้วว่าตัวเขาจะมายืนในจุดที่เสี่ยงอันตราย
ม อันเนี้ยผมเข้าใจมาเฟียเลยนะเพราะที่มาเฟียพูดผมว่ามันก็มีส่วนหนึ่งที่คนไทยต้องยอมเปิดใจฟังมาเฟียตรงที่ว่าก็คุณเลือกจะไปแบบนี้อ่ะถูกไหมมาเฟีย
อืม อืม
ใช่ค่ะ
แล้วคุณเลือกมาแบบนี้แสดงว่าตอนที่คุณเลือกคุณก็ต้องรู้แล้วว่าเขาจะไม่ให้ออกมาแน่ๆ
อืม
เพราะเขาเคยเปิดโอกาสให้ออกแล้วแต่พวกคุณไม่ออกอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่
อ๋อ เออ มันก็มีเหตุผลอันนี้พูดกันตามตรงเดี๋ยวก่อนนะมาเฟียพี่ถามหน่อยอะ
อืม
ค่ะ
มาเฟียคือคนมาถูกกฎหมายไอ้ตอนที่มันเกิดการปะทะกันจริงๆเนี่ยมาเฟียณตอนนั้นเนี่ยกัมพูชาเขาประกาศว่าเอาคนไทยออกจากกัมพูชาไปมีไหม
ถูกค่ะ เขาก็มีการแจ้งนะคะว่าถ้าคนไทย คนไทยที่มีเจตนาหรือเจตนามีเจตจำนงจะกลับบ้าน ถ้ามาถูกกฎหมายเนี่ยเดินทางกลับทางสายการบินได้เลยปกติค่ะ
อืมก่อนหน้าใช่ไหมก่อนหน้า
อืม
ทั้งก่อนหน้าและตอนนี้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนตอนนี้ก็คือขึ้นเครื่องบินได้ปกติ
ขึ้นเครื่องกลับได้ปกติค่ะ
เฉพาะคนที่ถูกกฎหมาย
อืม
ถูกต้องค่ะ
เออแสดงว่าพวกผิดกฎหมายเนี่ยคือโอกาสที่จะกลับเนี่ยอันนี้เอาจากใจมาเฟียเพราะมาเฟียนั่นโอกาสจะกลับยากใช่ไหมมาเฟีย
หนูส่วนนี้หนูขอไม่ออกความคิดเห็นได้ไหมคะพี่พุทธเพราะว่าถ้าหนูพูดไปอ่ะมันมีทั้งแง่ลบและบวกเข้ามาในตัวหนูซึ่งหนูอยู่ตรงเนี้ยหนูก็เป็นคนที่รับแรงกระแทกเต็ม
อืม
อืม
เดี๋ยวคนก็จะด่าอีกว่าไม่ห่วงคนไทยหรือไงทำไมพูดอย่างนี้
อืม
ๆอ่าใช่ค่ะ
เอาจริงห่วงไหมอาถามจริงมาเฟียห่วงคนไทยไหม
หนูห่วงทุกคนค่ะพี่คือเราเป็นมนุษย์เหมือนกันเราต้องมี ความเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่แล้วเราอย่างหนูอ่ะคือหนูอ่ะ มีคนไทยหลายคนนะคะที่บางทีเขาไม่สบายใจหรือว่าเขาไม่มีที่ไปไม่มีที่พึ่งเขาก็มาปรึกษาหนูหนูก็ให้คำปรึกษาหรือให้ความช่วยเหลือได้ในระดับ
อืม
อาจจะไม่มากแต่ก็ให้คำแนะนำได้ว่าควรจะทำยังไงเพื่อที่จะให้ตัวเองปลอดภัยที่สุด
อืม อืม
อืม
ธุรกิจดีไหมเนี่ยมาเฟีย ธุรกิจดีไหม
ก็พอได้นะคะพี่พุทธช่วงนี้เพราะว่าสงครามก็รู้ๆกันอยู่ว่าบางคนเขาก็กลัวอะอย่างที่หนูพูดไปเนี่ยหนูก็อยากให้ทางบ้านของคนที่มาทำงานที่นี่ได้เห็นในมุมว่าถ้ามาถูกกฎหมายเขาก็จะไม่ได้โดนทำร้ายหรือโดนรังแกอะไรเงี้ย
อืม
อืม
บางคนเขาก็เป็นห่วงลูกหลานก็ให้ลูกหลานกลับว่าถามว่าเสร็จธุรกิจก็โอเคค่ะพี่พุทธอาจจะมีเงียบบ้างเป็นบางช่วงตามสถานการณ์ค่ะพี่
อืม คนเขมรเนี่ยถ้าเขารู้ว่าเราเป็นคนทำงานอยู่ที่เนี่ยเขาใช้บริการไหมอ่ะอันนี้เอาตรงๆเลยมีไหม
คนไทย
ใช้ค่ะ
ใช้ไหม
อ่าใช่ค่ะของหนูยังมีทั้งคนกัมพูชาคนไทยหรือคนสัญชาติอื่นๆเข้ามาใช้บริการของหนู
เอาเหรอ
อืม
ปกติค่ะพี่พุทธ
เออมีระเบิดลงไหมพี่อยากรู้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
อืม
ไม่มีค่ะพี่คือก็อย่างที่รู้ๆกันว่า เป้าหมายของทางการทหารเขาก็จะอยู่ในเขตที่เขาต้องจัดการอยู่แล้วเราเป็นประชาชนเรายุ่งไม่ได้อยู่แล้วค่ะพี่
อืมอืมอืม เออได้ไปเดินเรียกร้องสันติภาพกับเขาป่ะ ที่เขาเดิน
ไม่ได้ไปหรอกพี่พุทธหนูไม่มีเวลาว่างเลยค่ะพี่
<laughs> ไม่ได้ไปนะ
อืม
กลับไทยมากังวลไหมเนี่ยนี่พี่พยายามดูข้อความนะ
กังวลไหม
มีแต่คนแจกคอหนูทั้งนั้นเลยตอนนี้มีแต่คน
ไม่ค่ะพี่พุทธ ไม่เป็นไรค่ะพี่หนูลงไปแล้วหนูต้องยอมรับ
เออ
ในแรงกระแทกที่มันจะต้องเกิดขึ้นซึ่งอาจจะมีคนที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับหนูหนู
อืม
อืม
ว่าคนเราต่างคนต่างมุมมองนานาจิตตังค่ะพี่พุทธ
อืมแต่หนูก็คือคนไทย100%
ใช่ค่ะบางคนว่าหนูแบบเป็นคนลาวมั่งเป็นอะไรบ้าง
อ่า
อืม
หนูกลับมาไทยล่าสุดเมื่อไหร่หนูกลับมาไทยล่าสุดเมื่อไหร่
ประมาณนี้ กลับไปไทยล่าสุดน่าจะช่วงประมาณเดือนตุลาค่ะ
อ๋อก็กลับมาไม่นานนี่
อืม ครับ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออก็ยังเข้าออกได้ปกติไปเครื่องบินใช่ไหมของหนูอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะหนูบินมาค่ะพี่
เออไม่มีความจำเป็นต้องขอโทษคนไทยที่เข้ามาฟังคลิป
อ่า อาจจะ หนูจะบอกว่าจะขอโทษไหมหนูจะขอโทษบางคนที่หนูรู้สึกว่าเขาอาจจะ เซนซิทีฟในคำพูดของหนูหนูอาจจะใช้คำพูดรุนแรงเกินไป
อืม ทำไมถึง
อันนี้ก็ต้องขอโทษณที่นี้ด้วยแต่สำหรับบางคนที่เข้ามาด่าหนูหนูขอไม่ขอโทษนะคะเพราะว่า
อืม
หนูก็ตอบโต้และปกป้องศักดิ์ศรีของหนูเหมือนกัน
อ่า ทำไมบอกไทยออกข่าวเวอร์ เอาอารมณ์คนไทยมันก็มีสิทธินะพวกพี่ก็เห็นข่าวเฮ้ย
มัน อ๋อ ประเด็นนี้ใช่ไหมคะพี่พุทธ
เออทำไมออกข่าวเวอร์หนูบอกเลยว่าทำไมเนี่ยข่าวไทยออกกันเวอร์จังเลยมันเหมือนหนูปกป้องเขมรนะทุกวันนี้
อืม
พี่พุทธคะในช่องตตอ่ะจะมีช่องตตช่องหนึ่งที่เป็นของ LGBTQ
เออ
แต่ตอนนี้เขาลบไปละ
อ่า
อืม
เขาเอาหน้าข่าวของสื่อใหญ่มาแปะแล้วเขาพูดว่า F16 วันนี้ทิ้งไข่ลงกลางเมืองปอยเปตเละเป็นขี้เถ้าย้ำนะคะว่าเขาพูดว่าลงกลางเมืองปอยเปต
อืม
อืมแล้วไง
แล้วเขาเอาสื่อเอาหน้าสื่อใหญ่ๆหลายๆข่าวอ่ะหลายๆสื่อไปแปะตรงหน้าช่องของเขา
อืม
ใช่
ทำไมอ่ะแล้วหนูจะบอกว่าอะไร
หนูจะบอกว่าก็คือหนูจะบอกว่าคือในข่าวอ่ะที่เขาเอาไปสื่อสารแบบนั้นอ่ะมันไม่จริงปอยเปตก็ยังอยู่ปกติยังใช้ชีวิตกันปกติค่ะ
อืม
อืม แสดงว่าหนูก็กำลังยืนยันว่าไอ้ที่หนูทำทั้งหมดเนี่ยคือหนูอธิบายแทนเขมรเหรอ
หนูอธิบายแทนคนไทยบางคนที่เขาไม่กล้าพูดดีกว่าค่ะพี่พุทธ
อ่า อธิบายแทนคนไทยที่ไม่กล้าพูดแต่ยังใช้ชีวิตปกติในเขมรถูกไหม
ใช่ค่ะบางคนเขาไม่กล้าออกมาพูดเพราะ
อ่า
เขาก็จะโดนแบบหนู
สื่อที่ว่าเวอร์ก็คือสื่อใน TikTok ที่หนูกำลังพูดแค่ไอ้นั่นคนเดียวอย่างนั้นหรือเปล่า
มันมีหลายช่องค่ะพี่พุทธซึ่งหนูขอไม่เปิดเผยชื่อช่องแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นพาดพิงไปฟ้องร้องกันอีก
เออเออไม่แต่สื่อเวอร์ยังไงอ่ะหนูต้องยกตัวอย่างสื่อเวอร์ยังไงสื่อไทยเวอร์ยังไง
อืม
บางคนอ่ะคือเขาก็ลงชื่อช่องแล้วก็ประมาณว่าแบบ ตำรวจฝั่งนี้ไล่ทำร้ายไล่จับ
อ
ไล่ตีคนไทย
ืม
อืม
อย่างเงี้ยซึ่งมันปลุกกระแสปลุกปั่นสร้างความหวาดกลัวสร้างความเกลียดชังในสังคมอะค่ะพี่
ไม่นี่หนูก็ปกป้องเขมรอยู่นะเนี่ยนี่หนูก็ปกป้องเขมรมันมีไล่ตีไหมก่อนหน้านี้มันมีนะหนูรู้ป่ะมันมีนะก่อนหน้านี้
อันนี้ทราบค่ะก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยมากเมื่อช่วงที่เขามีข่าวกันแรกๆเลยค่ะอันนี้ทราบอยู่ค่ะเพราะว่าก็
อ่ะ
ทั้งสองฝั่งอะค่ะทั้งคนที่นี่คนไทยก็พอๆกันอันนี้หนูขอไม่ออกความคิดเห็นเพราะว่าช่วงที่
อ่า ไม่ แสดงว่ามันมีเจ้าหน้าที่ของเขมรที่ไปตีคนไทยอยู่
อืม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ค่ะแต่เป็น กลุ่มวัยรุ่นดีกว่าค่ะพี่
อ๋อไล่ตีคนไทยอ่า
ใช่ค่ะ
หนูก็เลยจะปกป้องเจ้าหน้าที่เขมรให้หรือว่ายังไง
หนูไม่ได้ปกป้องค่ะพี่หนูจะพูดในมุมว่าคือที่เขาพูดกันว่า เจ้าหน้าที่ฝั่งนี้ไล่ตีคนไทย
ไม่ใช่
ซึ่งมันไม่เป็น ค่ะ
มีอะไร
ซึ่ง
ทำไมไม่อธิบายให้เขมรเข้าใจบ้างหรอว่าเขมรคุณเนี่ยกำลังมาลุกลานเราทำไมไม่อธิบายมุมอย่างนี้บ้างอะมันจะได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่คือไทยว่ะ
อืม
ห
พี่
รือจะพยายามแจงแทนเขมรหลายๆเรื่องหมดคนมองว่าหนูแจงแทนเขมรหมดเลยทุกวันนี้อ่ะหนูว่ายังไงตรงนี้
เออ ต่ออ่ะเหมือนที่หนูถ้าให้หนูอธิบายกับฝั่งที่คนที่เขาด่าหนูเขาก็ไม่เข้าใจต่อให้หนูไปอธิบายให้คนฝั่งนี้ ยังไงเขาก็ไม่เข้าใจซึ่งหนูก็ไม่ได้สื่อสาร
อืม
หนูก็กลัวตายเหมือนกันใช่ไหมถ้าหนูโจมตีเขมรตอนนี้หนูก็กลัวตายใช่ไหมถ้าหนูไปวิพากษ์เขมร
เขาก็ไม่สื่อสารภาษาไทยเก่งขนาด ถามว่า กลัวไหมหนูก็ คนทำมาหากินที่นี่อะค่ะพี่พุทธซึ่งหนูมองมุมกว้างในมุมของคนทำงานอาชีพสุจริตเห็นอะไรหลายๆอย่าง
อ่ะก็คือกลัว เข้าใจ ก็กลัวมันจะมีผลกระทบ ถูกไหม
ใช่ ก็อย่างที่หนูบอกค่ะว่า
แต่หนูมีสิทธิ์จะอธิบายแทนคนไทยบ้างว่าทำไมคนไทยถึงรู้สึกกับเขมรแบบนี้เพราะเขมรมาลุกลานเรา
อะไรที่หนู
ทำไมหนูไม่พูดเรื่องนี้เลย
พี่พุทธคะคือ จะบอกตรงนี้ว่าคือบางคนเขาก็เข้าใจนะคะพี่โดยที่หนูไม่ต้องอธิบายเลยบางคนที่เขาเข้าใจก็มี
ไม่แต่หนูอธิบายเรื่องอื่นไงพี่ก็เลยบอกทำไมเรื่องบางเรื่องที่เป็นเรื่องที่คนไทยสนใจหนูไม่อธิบายแทนคนไทยอ่ะ
มีนะคะมีเขามามีที่เขามาคุยกับหนูนะคะหนูก็อธิบาย
ไม่แต่อธิบายในมุมที่บอกว่าเช่นวันนี้เขมรลุกลานเรา
อืม
อันนี้หนูไม่กล้าหรอกถูกป่ะอันนี้พี่พูดแทน
อันนี้หนูขอไม่พูดดีกว่าค่ะหนูว่ามันเป็นเรื่องของการทางการทหารแล้วมันละเอียดอ่อนมากค่ะพี่พุทธ
หนูขอไม่ตอบ ไม่ละเอียดอ่อนนะหนูนะ มันไม่ละเอียดอ่อนนะเพราะเราก็เห็นว่ามันลุกลานเรา
อืม
เรื่องจิตใจของคนที่เนี่ยค่ะพี่แล้วก็คนไทยด้วยแล้วคือบางทีหนูอะเราไม่รู้หรอกว่าใครเริ่มก่อนใครเปิดก่อนใครเปิดหลังตรงนี้หนูขอไม่
สรุปแล้วคือหนูไม่รู้ใช่ไหมว่าอะไรเริ่มก่อนหนูไม่รู้ใช่ไหมหนูยอมรับว่าหนูไม่รู้แล้วถูกป่ะ
อ่ะซึ่งที่หนูพูดอะเพราะว่าหนูเรื่องของทหารอะหนูไม่เข้าไปยุ่งอยู่แล้วค่ะหนูพูดในฐานะที่โดนประชาชนด่า
ใช่ป่ะ ไม่เมื่อกี้หนูบอกหนูไม่รู้ว่าใครเริ่มก่อนใครเปิดก่อนก็คือหนูไม่รู้ถูกป่ะ
ใช่ค่ะหนูไม่ยุ่งอยู่แล้วค่ะ
แล้วทำไมอธิบายแทนเขมรน่ะ
หนูอธิบายในมุมที่บางคนเขามาด่าพวกหนูไงคะ
ไม่ที่หนูพยายามอธิบายแทนเขมรเช่นเนี่ยมันไม่ใช่ตำรวจเขมรตีนะแต่มันเป็นวัยรุ่นแต่สถานการณ์บ้านเราหนูกลับบอกหนูไม่รู้เรื่องเลยทำไมหนูอธิบายแทนเขมรได้อะ
ที่หนูพูดกับพี่พุทธใช่ไหมคะว่าทำไมรู้ว่าไม่ใช่ตำรวจ
อืม
ไม่พี่กำลังถามว่าทำไมเวลาเรื่องของเขมรหนูอธิบายแทนเขมรได้แต่เวลาเรื่องของไทยเราโดนลุกลานหนูบอกว่าหนูขอไม่แสดงความเห็นหนูไม่ได้อธิบายอะไรในมุมที่คนไทยเขาก็อยากให้นานาชาติรับรู้เหมือนกัน
เพราะว่า
อืม
ทั้งที่หนูเองก็เป็นปากเป็นเสียงได้อะพี่ถามแค่มุมนี้แหละจ้ะ
อ่ะพี่พุทธต้องมองในมุมหนูด้วยนะคะหนูหากินหนูเป็นคนทำธุรกิจที่นี่ ถ้าหนูพูดมากไปมันก็ไม่ดี
เข้าใจ แต่หนูก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าใครเริ่มก่อนพี่ถามแค่นี้เมื่อกี้หนูพูดมาว่าหนูก็ไม่รู้ว่าใครเริ่มก่อนถูกป่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคนไทยมาถามว่า
เพราะนั้นถ้างั้นถ้าหนูไม่รู้หนูควรหยุดวิพากษ์คนไทยดีไหม เพราะหนูพูดเองว่าหนูไม่รู้ว่าใครเริ่มก่อนหนูควรหุบปากวิพากษ์คนไทยสักนิดนึงดีไหมเผื่อหนูกลับมามันจะได้แบบสบายขึ้นอันนี้พี่เป็นห่วงดีไหม
ที่หนูวิพากษ์เนี่ยก็คือเฉพาะบางคนที่เขาด่าหนูนะคะพี่พุทธ
โซเชียลเนี่ยเวลามันแพร่เนี่ยหนูมันไม่ใช่ว่าฉันด่าอีกอฉันด่าอีขอไม่ใช่นะหนูมันคือคนไทยแล้วตอนนี้อ้าวถูกไหม
เข้าใจอยู่ค่ะพี่
ก็หนูก็ยังไม่รู้ในเรื่องที่ประเทศไทยเจออะไรเลยแล้วหนูทำไมถึงวิพากษ์เราล่ะ
หนูขอไม่ตอบในมุมของทางการลบได้ไหมคะเพราะว่า
โอ พี่ไม่ได้ถามการรบพี่ถามความรู้สึกล้วนๆพี่ไม่ได้ถามยุทธศาสตร์การรบเลยจ้ะพี่ถามว่าทำไมไม่อธิบายในมุมของคนไทยบ้างแต่หนูเลือกจะอธิบายของฝั่งกัมพูชา
มัน
อืม
มันก็เลยมีสิ่งที่ทำให้คนไทยไม่พอใจหนูตอนนี้พี่ก็เลยอยากให้หนูเนี่ยลองตอบเพราะเมื่อหนูบอกว่าหนูไม่รู้เรื่องเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นใครรบกับใครก่อนแต่หนูสามารถวิพากษ์เรื่องอื่นได้แต่ตอบไม่ได้ว่าใครรบกับใครก่อนแล้วหนูก็พูดถึงคนไทยในความรู้สึกที่คนไทยเขารู้สึกไม่ค่อยจะสู้ดีเพราะนั้นพี่ก็เลยถามว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นหนูเองควรพักเรื่องวิพากษ์ประเทศก่อนไหมหรือหยุดวิพากษ์คนไทยก่อนไหมเพราะหนูรู้เองว่าหนูไม่ทราบว่าใครรบกับใครก่อน
อืม
ค่ะ
อ่ะหยุดไหมหรือยังไม่หยุด
เพราะว่า ไม่คือหนูจะพูดในมุมของหนูปกติหนูก็ไม่ได้เป็นคนทำคลิปออกมาด่าใครืมั่วอยู่แล้วค่ะพี่พุทธถ้าดูในช่องหนูจริงๆหนูจะลงแค่การทำงานและ
อ ม อืมอืม
ทำคลิปเล่นการใช้ชีวิตประจำวันของหนูแต่ที่หนูออกมาทำคลิป เมื่อวานเนี้ยเพราะว่าหนูอะโดนเข้ามาด่า
อ๋ออ่ะก็เลยต้องอธิบายของมุมหนูถูกไหม
ใช่ค่ะหนูโดนเข้ามาด่าโดนเข้ามาสาปแช่งยันพ่อยันแม่ซึ่งหนูไม่โอเค
อ่า ครับ อ่า อ่าไม่คิดจะกลับมาทำมาหากินที่ไทยแล้วป่ะหนูกลับมาป่ะ
ใช่
ที่ได้เงินดีกว่าป่ะ
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าค่ะพี่พุทธ
อ่าอ่า
อืม
เอางี้พี่ถามกับกลางๆแล้วกันนะ
ค่ะ
ระหว่างไทยกับกัมพูชานี่กลางเลยนะ
ค่ะ
<laughs> หนูรักประเทศไหน
จะให้หนูตอบยังไงอ่ะพี่คือ หนูคนไทยหนูก็ต้องรักประเทศไทยแล้วกัมพูชาก็เป็นที่ทำให้หนูมีอยู่มีกินส่งเงินให้ครอบครัวได้
อืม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 อ่ะอันนี้เข้าใจ
ใช่
อ่ะเอาประมาณนี้แล้วกันขอบคุณนะมาเฟียอืม
ได้ค่ะยินดีค่ะพี่พุทธ
อืมเนี่ยมีคนบอกหนูเนี่ยต่อปากต่อคำเก่งจังเลย <laughs>
บางสื่อบางคนก็มาลงว่าที่หนูสัมภาษณ์ไปเมื่อเช้าเนี้ยไม่เห็น fierce เหมือนตอนลงคลิปเลย
เออ
หนูก็อยากจะ
อืม
fierce แต่ว่าหนูเกรงใจพี่พุทธแล้วก็เกรงใจสื่อมากๆค่ะพี่
หนูก็กลัวเหมือนกันแหละถูกป่ะอยู่เขมรน่ะไป
อืม
fierce มากก็ไม่ได้ถูกไหม
หนูขอไป fierce ใส่คนที่เขา fierce กับหนูก่อนดีกว่าพี่
อ่ะโอเคโอเคขอบใจมากมาเฟียขอบคุณนะ
โอเค
ค่ะยินดีค่ะพี่พุทธ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่พุทธ
ครับ
ครับ
ขอบคุณไอซ์มากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะ ไม่เป็นไรวันนี้คุยแบบเขาเรียกอะไรนะให้เข้าใจว่า เอาถ้าพูดแบบกลางๆ ก็เข้าใจเธอเหมือนกันในมุมที่ว่า
อืม
ก็ถ้าคนไปถูกกฎหมายอ่ะมันไม่ต้องกลัว
อืม ครับ
อ่ะแต่ขณะเดียวกันไอ้ข้อความที่เธอกำลังพูดเนี่ยเช่นที่ทำให้คนไทยเขารู้สึกไม่พอใจคือทำไมเหมือนอธิบายแทนเขมรตลอด
อืม ใช่
ถูกป่ะ
แล้วก็มีการต่อว่าเหมือนคนไทยที่เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ทำนองว่าแบบแกจะลงโลงอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยมัน
ทำไมอ่ะ
ก็คือเหมือนเธอพูดในคลิปนั่นแหละพูดทำนองแบบว่าคนที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์แกจะลงโลงอยู่แล้วกลับไปดูลูกดูหลานเอาดีกว่า
ว่า ทั้ง
อย่ามารู้เรื่องคนอื่นอะไรประมาณเนี้ย
ที่หนูเองก็ไม่รู้ว่าใครเริ่มก่อนถูกป่ะอ้าวไม่เป็นไรก็ลองฟังแล้วตัดสินเอาก็แล้วกัน
ใช่ อืม ใกล้ชิดกันมากขึ้นเข้าถึงเนื้อหาที่มากกว่าใคร
กับ PhuttaTalk เพียงคุณสมัครสมาชิกแบบรายเดือนเดือนละ 25 บาท
ขั้นตอนการสมัครเพียงเข้าแอปพลิเคชัน Google Chrome บนมือถือ หรือกดผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPad
ค้นหา PhuttaTalk อย่าลืมนะครับกดปุ่มสมัครสมาชิกเลือกวิธีการชำระเงินอ้อแล้วอย่าลืมกดยืนยันการสมัคร
แค่นี้คุณก็จะเป็นสมาชิก PhuttaTalk ได้อย่างง่ายดาย
รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอ่านรายละเอียดหลังจากการสมัครครับ
และที่สำคัญเมื่อทุกท่านสมัครเสร็จเรียบร้อยผมก็ต้องขอต้อนรับท่านเข้าสู่สมาชิก PhuttaTalk ครับ
PhuttaTalk รู้ก่อนใคร คมชัดทุกถ้อยได้ยินเมื่อไรไม่เหมือนเดิมแต่ดินทุกมุมไม่หยุดเพียงแค่ข่าว PhuttaTalk คือเรื่องจริงที่คุณต้องฟัง